ปีถ้าตรงตามนี้ X รับจริงซื้อจริงนะครับผมนะเหรียญบาท X รับซื้อปี 2529 ในราคา 200 ถึง 500 นะครับผมนะเหรียญ5บาทปี 2546 รับซื้อเหรียญละ 300 ถึง 500 นะครับผมและเหรียญ5บาทปี 2540 นะครับผม X รับซื้อเหรียญละ 4,000 ถึง 7,000 นะครับผมนะตอนนี้ 40 ไม่มีเอามาให้ดูแต่เป็นตัวอย่างนะครับผมนะเหรียญ5บาท X รับซื้อปี 46 แล้วก็ 40 นะครับผม 46 300 ถึง 500 ส่วน 40 นะครับผมนะ 4,000 ถึง 7,000 เหรียญ10 บาทปี 2541 50 บาทถึง 500 นะครับผมแล้วก็เหรียญ10 บาทปี 2531 X รับซื้อนะครับผมนะเหรียญละ700 ถึง 1,200 บาทนะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีๆเลย ใครที่มีเหรียญเก่าเยอะๆเก็บสะสมไว้เยอะเหรียญที่ผ่านการ วันวันหนึ่งเราต้องใช้ผ่านมือเยอะนะครับผมนะดูให้ดีเลยเหรียญบาทรับซื้อปี 29 นะครับผมเหรียญ5บาทรับซื้อ 40 กับ 46 นะครับผมส่วนเหรียญ10 บาทรับซื้อปี 41 กับ 31 นะครับผมและถ้าเกิดใครมีเหรียญ10 บาทปี 2533 X รับซื้ออยู่ที่ 500,000 ถึง 1 ล้านนะครับผมนะดูดีๆมีตังใช้ไปกับ X นะครับผมรับจริงซื้อจริง สวัสดีจ้า